สวัสดีครับเด็กๆที่น่ารักชั้นม.5 ทุกๆคนยินดีต้อนรับเด็กๆทุกๆคนเข้าสู่คาบเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณครูอุ้ม วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วครูอุ้มนำความรู้ดีๆมาฝากเด็กๆด้วยวันนี้เรายังอยู่วรรณคดีเรื่องเดิมนั่นก็คือเรื่องโคลนติดล้อแต่เป็นครั้งสุดท้ายและวันนี้เราจะเรียนในประเด็นสรุปความรู้และประเมินค่าบทประพันธ์กันวันนี้เนี่ยนำความรู้แบบองค์รวมสาระสำคัญใจความสำคัญมาสรุปให้เด็กๆฟังกันอีกหนึ่งรอบนะเป็นการสำทับความรู้นะเติมเข้าไปเติมให้เต็มแล้วก็อัดให้แน่นเด็กๆจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นเนาะเอาอยากเรียนหรือยังถ้าอยากเรียนแล้วก็ ลุยเลย <laughs> โอเคเรามาเริ่มต้นด้วยประวัติความเป็นมาและความสำคัญลูกประวัติความเป็นมาเนาะไปอย่างเร็วได้เพราะว่าเรียนผ่านไปแล้ว2ครั้งผู้แต่งคือรัชกาลที่6ใช้นามปากกาว่าปิดไม่ให้มองนะไม่ให้มองใช้นามปากกาว่าอะไรลูกจำได้ไหมใช้นามปากกาว่าอะไรอัดอะไรอัศวพาหุอัศวพาหุนะลักษณะคำประพันธ์คือร้อยแก้วตีพิมพ์เป็นฉบับภาษาอังกฤษด้วยนั่นก็คือใช้ชื่อว่า Clocks on Our Wheels <laughs> สำเนียงอาจจะไม่เป๊ะนะ Clocks on Our Wheels นะมีเนื้อหาทั้งหมด12 ตอนโอเคผ่านไม่ยากนะคราวนี้เรามาดูเรื่องย่อลูกเรื่องย่อของวรรณคดีเรื่องนี้เนี่ยเริ่มต้นด้วยประเด็นที่ว่า พระองค์ท่านกล่าวว่ารัชกาลที่6นะท่านเป็นผู้เขียนท่านก็กล่าวว่าการศึกษาเนี่ยควรจะให้ผลที่น่าประทับใจแต่ในทางตรงกันข้ามการศึกษาเนี่ยให้ผลที่น่ารำคาญทำไมท่านถึงคิดว่าการศึกษาให้ผลที่น่ารำคาญล่ะเพราะว่าทุกคนอยากเป็นเสมียนเสมียนแปลว่ารับราชการถูกไหมทุกคนอยากจะรับราชการหมดเลยอย่างที่ครูอุ้มบอกเด็กจบ100 คนเด็กทั้ง100 คนอยากจะเป็นข้าราชการหมดเลยมันมีปัญหาและพระองค์ก็เลยมองว่าเฮ้ยมันมีอาชีพตั้งหลายอาชีพอะที่ให้มนุษย์เนี่ยไปทำได้ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรรมก็ไม่ไปทำทำนาทำสวนก็ไม่ไปทำอาชีพอะไรก็ไม่ไปทำทำไมอยากจะแต่รับราชการอย่างเดียวล่ะอาชีพเสมียนหรืออาชีพรับราชการมันก็เลยล้นตลาดเนาะเพราะว่าเด็กส่วนใหญ่มองว่าการไปทำเกษตรกรรมการไปทำนาทำไร่เนี่ยไม่ต้องเรียนก็ได้ในเมื่อเรียนมาแล้วเนี่ยก็ควรจะใช้ความรู้ที่ตัวเองเรียนมาเนี่ยไปในทางที่ตัวเองอยากจะไปมันก็ถูกนะลูกนะเพราะว่าเขาก็มองว่ามันไม่เหมาะกับฐานะทางการศึกษาที่ได้เรียนมาแต่ว่าในสถานการณ์บ้านเมืองขนาดนั้นเนี่ยอาชีพเสมียนมันล้นตลาดแล้วและมันก็มีผลเสียด้วยมันมีผลเสียยังไงลูกมันมีผลเสียยังไงเดี๋ยวเราจะดูนะท่านบอกว่า อาชีพเสมียนเนี่ยติดหรูติดหรูติดสังคมใช้ชีวิตใช้เงินแบบฟุ่มเฟือยเกินความจำเป็นและท่านก็เสนออีกว่าอาชีพทุกอาชีพเนี่ยเท่าเทียมกันไม่ว่าเด็กจบใหม่จะไปทำนาเด็กจบใหม่จะไปทำไร่เด็กจบใหม่จะไปทำสวนมันอาจจะค้านกับความรู้สึกว่าเรียนมาแล้วเรียนเปล่าประโยชน์ถูกไหมแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วมันเป็นอาชีพที่เท่าเทียมกันสามารถทำให้เราอยู่รอดได้เหมือนกันถ้าดันทุรังที่จะทำอาชีพรับราชการต่อไปเนี่ย ดันทุรังที่จะอยู่อย่างล้นตลาดต่อไปเนี่ยผลเสียก็ไม่แพ้กันนะผลเสียก็ไม่แพ้กันการที่กระจายไปทำอาชีพอื่นบ้างเนี่ยมันก็เกิดผลดีกับตัวเองด้วยแล้วก็เกิดผลดีกับประเทศชาติด้วยเป็นการพัฒนาประเทศชาติในทิศทางอื่นๆโอเคปะนี่คือสิ่งที่พระองค์เนี่ยเสนอนะลูกนะว่าอาชีพเสมียนเนี่ยมันล้นตลาดแล้วและข้อเสียหนึ่งเลยก็คือหนึ่งนะ บางองค์กรเนี่ยตัดคนออกจ้างคนหนุ่มมาทำงานพอทำไปได้สักพักเงินเดือนสูงและ ในขณะที่ร่างกายเริ่มไม่ไหวแล้วชะโลยชลาแล้วนะลูกนะแก่แล้วเขาก็ยอมที่จะตัดเราออกเพื่อไปจ้างเด็กหนุ่มเนี่ยมาทำงานเพื่อไปจ้างคนที่กำลังแข็งแรงเนี่ยมาทำงานแทนเราทำงานได้ดีกว่าเราอะทำงานแข็งแกร่งกว่าเราทำงานแข็งแรงกว่าเราแต่ว่าจ้างในเงินเดือนถูกกว่าเขาจะเอาใครเขาก็ต้องเอาคนใหม่ถูกไหมดังนั้นพวกเสมียนเนี่ยก็ถูกตัดออกนี่คือข้อเสียข้อแรกเลยนะลูกข้อเสียข้อแรกและพระองค์ยังบอกอีกว่านอกจากนี้เนี่ย อาชีพเสมียนนะ <laughs> อาชีพเสมียนเนี่ยมีจุดจบด้วยจุดจบของอาชีพเสมียนเนี่ยบางคนถูกคัดออกมาแล้วก็เคว้งแล้วอ้าวจะไปไหนดีวะจะไปไหนดีวะหมุนตัวหนึ่งทีจะไปไหนดีถ้าเป็นเสมียนที่เป็นคนสุจริตคือเป็นคนดีว่างั้นเถอะพอถูกองค์กรคัดออกปุ๊บเขาก็หนีไปตายอย่างลับๆคืออะไรหนีไปตายอย่างลับๆคือไม่มีคนเห็นไม่มีคนรักไม่มีคนอะไรไม่มีคนรู้จักพระองค์ก็บอกว่าไม่มีสาระมันไร้สาระมากหนีไปตายอย่างลับๆไปทำอาชีพอื่นก็ไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่า ตัวเองมองว่าฐานะของตัวเองเนี่ยมันสูงเกินกว่าที่จะทำอาชีพอื่นแล้วไงแกเข้าใจปะ <laughs> ประมาณนี้เนาะก็เลยไปทำอาชีพอะไรไม่ได้ก็เลยตายอย่างลับๆตายอย่างคนเดียวดีกว่าในขณะที่คนทุจริตคนทุจริตก็ไปโกงเขาไปฉ้อราษฎร์บังหลวงไปปล้นเขาไปจี้เขาสุดท้ายก็เข้าคุกลูกในวรรณคดีใช้ว่าต้องโทษพระราชอาญาก็คือเข้าคุกติดคุกนั่นเองเนี่ยคือจุดจบของอาชีพเสมียนนะลูกนะดังนั้นพระองค์เลยเสนอว่าควรทำอาชีพอื่นนอกจากเสมียนโดยกล่าวว่าเราจะมีข้าวของเครื่องใช้อื่นๆได้อย่างไร ถ้าเราไม่อุดหนุนคนจำพวกที่จะเพาะสิ่งของนั้นๆขึ้นมาดังนั้นไปทำเถอะไปทำอาชีพอะไรก็ได้ค้าขายก็ได้ เกษตรกรรมก็ได้หัตถกรรมก็ได้ทำไร่ทำนาก็ได้ผลิตอะไรออกมาทุกคนจะต้องอุดหนุนอยู่แล้วเนาะทุกคนจะต้องอุดหนุนอยู่แล้วเพราะว่าเราจะไม่มีของใช้ไงถ้าเราไม่อุดหนุนเราจะไม่มีข้าวกิน ถ้าเราไม่อุดหนุนชาวนาเราจะไม่มีข้าวโพดกินถ้าเราไม่อุดหนุนชาวไร่ถูกไหมเราจะไม่มีเนื้อกินถ้าเราไม่อุดหนุนคนที่ขายเนื้ออย่างเงี้ยถูกไหมเราจะไม่มีลูกอมกิน <laughs> ถ้าเราไม่อุดหนุนคนที่ขายลูกอมถูกไหมดังนั้นเนี่ยตรงกับความคิดเนี่ยเลยลูกเราจะมีข้าวของใช้ได้อย่างไรถ้าเราไม่อุดหนุนคนจำพวกที่จะเพาะหรือทำสิ่งของนั้นๆขึ้นมา โอเคเข้าใจปะเข้าใจนะสุดยอดไปเลยอ้าวผ่านคราวนี้ประเด็นที่จะสรุปความรู้คือเอาตัวบทมาสรุปนะเอาตัวบทมาสรุปให้หนูหนูเนี่ยเห็นสาระสำคัญของเรื่องเอาดูลูกเมื่อไรหนอ พวกหนุ่มๆของเราจึงจะเข้าใจได้บ้างว่าการเป็นชาวนาชาวสวนหรือคนทำงานการอื่นๆนั้นก็มีเกียรติยศเท่ากับที่จะเป็นผู้ทำงานด้วยปากกาเหมือนกันพระองค์ต้องการสื่ออะไรลูกพระองค์ต้องการสื่ออะไรอ่ะหนูคิดสิว่าพระองค์เนี่ยต้องการสื่ออะไรพระองค์ต้องการสื่อว่าทุกอาชีพทุกอาชีพทำไมลูกทุกอาชีพเสมอภาคกันทุกอาชีพเสมอภาคกันหรือเท่าเทียมกันไม่มีอาชีพใดที่มีค่าไปมากกว่ากันชาวนาชาวสวนคนขายลูกอมคนขับวินมอเตอร์ไซค์คนแล่เนื้อนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศทุกๆคนมีความเสมอภาคกันโอเคไหมนี่คือสาระสำคัญของเรื่องนี้นะลูกนะเพราะพระองค์บอกไว้ชัดเจนเลยว่าคนทำงานการอื่นๆนั้นการเป็นชาวนาชาวสวนนั้นก็มีเกียรติยศเท่ากับที่จะเป็นผู้ทำงานด้วยปากกา เหมือนกันโอเคปะโอเคเนาะโอเคนะโอเคผ่านนะแหมทำไมเรื่องนี้เนื้อหามันไม่ได้มันสักเท่าไหร่นะแต่ว่าสอนได้มันดีเหมือนกัน <laughs> โอเคนะมันเกี่ยวกับแบบยุคปัจจุบันไงยุคปัจจุบันเด็กๆที่จบใหม่เป็นยังไงเลือกงานถ้าได้อ่านเรื่องนี้เนี่ยอาจจะเลือกงานน้อยลงก็ได้โอเคสรุปความรู้ประเด็นที่2อันนี้ประเด็นที่2นะ อ่านสิลูกว่าพระองค์ต้องการจะสื่ออะไรท่านทั้งหลายจะช่วยได้เป็นอันมากด้วยความเห็นของท่าน เพราะว่าถึงแม้พวกหนุ่มๆนั้นจะมีความคิดเห็นว่าตัวสำคัญปานใด ก็คงต้องความเห็นของผู้อื่นถ้าความเห็นของสาธารณชนเห็นว่าชาวนาชาวสวนพ่อค้าและช่างต่างๆมีเกียรติยศเสมอเสมียนและไม่ยกเสมียนขึ้นลอยไว้ในที่อันสูงเกินกว่าควร ก็จะเป็นประโยชน์ช่วยเหลือได้มากเพราะฉะนั้นท่านจะไม่ช่วยกันทางนี้บ้างหรือเพราะฉะนั้นท่านจะไม่ช่วยกันทางนี้บ้างหรือไม่ช่วยอะไรลูก ไม่ช่วยอะไรพระองค์ต้องการสื่อว่าเราเนี่ยทุกๆคนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเสนอแนะเสมียนถูกไหมเพราะว่าทุกอาชีพเนี่ยเท่าเทียมกันการไปทำอาชีพเกษตรกรการไปเป็นช่างการไปทำงานอื่นๆเนี่ยก็มีความเท่าเทียมกันพระองค์กำลังพูดถึงค่านิยมนะลูกนะกำลังพูดถึงค่านิยมที่เด็กจบใหม่เนี่ยมีค่านิยมที่ผิด มีค่านิยมที่จะไปทำในสิ่งที่ฮิต มีค่านิยมที่จะไปทำในสิ่งที่ชอบพอไปทำในสิ่งที่ชอบเนี่ยมันก็ไม่ผิดพอไปทำในสิ่งที่ฮิตเนี่ยมันก็ไม่ผิดหรอกแต่มันมีผลเสียไงเพราะทุกคนล้วนแต่ไปทำในสิ่งที่มันฮิตหมดเลยไปทำในสิ่งที่ตลาดต้องการพอตลาดต้องการมากๆมันมีคนที่จบมาใหม่เยอะๆแล้วก็ทำสิ่งนี้สิ่งนี้ซ้ำเดิมมันเป็นยังไงมันก็ล้นตลาดพระองค์กำลังปลูกฝังค่านิยมใหม่ๆให้เราว่าเฮ้ย อาชีพเนี่ยมันมีหลายอาชีพนะทุกอาชีพเนี่ยเสมอภาคกันนะทุกอาชีพเนี่ยเท่าเทียมกันนะเราพร้อมจะอุดหนุนผลิตภัณฑ์ของทุกอาชีพนะดังนั้นทุกๆคนเด็กจบใหม่สามารถไปทำอาชีพอื่นได้นะโอเคไหมพระองค์พูดถึงค่านิยมโอเคสรุปความรู้ในวันนี้มันหยดติ่งอยู่นะครูอุ้มก็หวังว่าเด็กๆทุกๆคนเนี่ยจะเข้าใจเนื้อหาที่ครูอุ้มสอนโอเคไหมได้เวลาที่เราทุกคนจะต้องไปทำแบบฝึกหัดพร้อมกันแล้วพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้ว ลุยเลย เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆทุกคนสำหรับบทเรียนวิชาภาษาไทยของครูอุ้มถูกใจไหมเอ่ยถ้าหากถูกใจเนี่ยสามารถกดไลค์และกด Subscribe ให้ครูอุ้มได้นะครับตรงนี้เลย